ตายสวย โรแลนด์เพิ่มเลือด สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมฟาร์มพาวจากช่อง ChayatonTV นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Library of Ruina เหมือนเดิมนะครับ จากเมื่อวานที่เราเอาชนะปีแอร์กับแจ็คได้เรียบร้อย วันนี้เราก็จะมาเล่นต่อกันเลย Let's go
아, 우리 사무소는 왜 파리만 날릴까?
ทำไมออฟฟิศของเราถึงไม่ได้ popular เลยนะ
이래봬도 츠바이 협회 지정 사무소인데 말이야.
สำนักงานของเราถูกกำหนดอย่างเป็นทางการโดยสมาคมสเวให้เป็นพันธมิตรด้วยแล้วอ่ะ
게다가 가로등 사무소가 의뢰받은 치안구역은 계약 기간 동안 범죄율 무려 0%.
และอัตราการเกิดอาชญากรรมในดินแดนที่สำนักงานสตรีทไลท์ค้ำประกันยังคงอยู่ที่ 0% อย่างน่าทึ่งตราบใดที่สัญญายังมีผลอยู่อ่ะ
우리가 맡는 치안구역이라 해봤자 두 블럭 정도가 고작이잖아.
ถึงแม้ว่าพวกเราจะครอบคลุมพื้นที่เพียงแค่บล็อก2บล็อกเท่านั้นน่ะนะ
그리고 일은 기다리다 보면 들어오겠지.
และในที่สุดเราก็ได้งานถ้าเรารอ
그래, 그렇게 평생 기다리기만 해. 난 여차하면 다른 사무소로 가버릴 거야.
ใช่ใช่ นายน่ะสามารถรอได้ตลอดชีวิต แต่ฉันกำลังพิจารณาที่จะแยกย้ายไปที่สำนักงานอื่นอย่างจริงจังอยู่นะ
다른 사무소로 쉽게 이적할 만한 실력을 가지고 있는진 몰랐는데.
ฉันไม่คิดว่าเธอจะมีสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำงานในสำนักงานที่ใหญ่ขึ้นหรอกนะ
낙하산인 너와 다르게 일하면서 닿은 연줄이 꽤 많거든.
ฉันไม่เหมือนกับนายนะ ฉันมีเส้นสายทางธุรกิจอย่างที่ฉันสร้างขึ้นจากประสบการณ์ นายเข้าใจไหม
너네 어머니가 전설적인 해결사인지 뭔지는 몰라도 난 바로 달려올 친구들이 있다고.
แม่ของนายคงยุ่งมากกับการเป็น fixer ในตำนานหรืออะไรก็ตาม ในขณะที่ฉันมีเพื่อนที่สามารถช่วยฉันได้ในทันที
네, 정말 대단하십니다.
ใช่ใช่ เธอเป็น fixer ที่ดีนี่
네네, 전 정말 대단하죠.
ใช่ใช่ ขอบคุณนะ ฉันรู้ว่าฉันมันเยี่ยม
야! 냉장고에 있는 케이크 네가 먹었지?
เฮ้ย นายกินเค้กในตู้เย็นไปแล้วใช่ไหม
얘들아, 일 받아왔어.
เฮ้ยพวก ฉันมีงานมาให้นะ
하, 또 싸우고 있구나.
ตีกันอีกแล้ว
이 새끼가 냉장고에 있던 케이크를 그냥 먹었어요.
ไอ SOB คนเนี้ยกินเค้กโดยที่ไม่ขออนุญาตฉันด้วยซ้ำเลยนะ
유통기한이 어제까지여서 내가 미리 처리한 것뿐이라니까?
มันหมดอายุไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ฉันก็แค่ดูแลมันให้ก็แค่นั้นแหละ
으아, 유통기한이 지나서 버린다 해도 내가 버려!
เฮ้ย มันเป็นเค้กของฉันนะ ถึงมันจะหมดอายุไปแล้ว ฉันก็จะดูแลมันด้วยตัวเองแหละ
선배, 일이라면?
แต่ยังก็ตาม บอส แล้วงานที่ว่าล่ะ
말 돌리지 마!
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะ
하, 케이크는 내가 새로 사줄 테니까 잠시 진정해주라.
เออฉันจะซื้อเค้กมาให้อีกใจเย็นๆก่อนสักครู่นะตกลงไหม
그치만 그건 기간 한정인데.
แต่มันเป็นเค้ก Limited Edition นะ
사실 나도 미심쩍은 일이지만 협회에 있는 친구로부터 이걸 받아서 말이야.
ฉันยังค่อนข้างสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่ฉันได้รับสิ่งนี้มาจากเพื่อนของฉันที่สมาคม
선배 친구라면 츠바이 협회의 직속 해결사분?
นายหมายถึง Association Fixer ที่ทำงานโดยตรงภายใต้สเวย์เหรอ
맞아. 아직 하나협회에서는 공식적인 안건으로 처리하고 있지 않은 의뢰야.
ใช่แล้วล่ะ สมาคมฮานะยังไม่ได้พิจารณาคำขอนี้เป็นหัวข้อที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเป็นทางการนะ
혹시 도서관이라는 곳에 대해 들어본 적 있어?
พวกนายเคยได้ยินเกี่ยวกับหอสมุดไหม
이야기는 지나가다 들어본 적 있어요. 쥐들이 그 주제로 이야기를 하고 있더라고요.
ก็แค่บางเรื่องนะ พวกเราเคยได้ยินพวกแรดคุยกันเรื่องนี้อยู่
도서관에서 얻을 수 있는 책이 값어치가 굉장하다나 뭐라나.
เห็นบอกว่าหนังสือในที่นั่นมีมูลค่ามหาศาลเหลืออะไรนี่แหละ
바로 그 도서관의 초대장이란 것을 친구에게 받아왔어.
เข้าใจแล้ว ฉันได้รับคำเชิญให้ไปห้องสมุดนั่นจากเพื่อนของฉันที่ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นั่นแหละ
그런데 공식적인 일이 아니라면 의뢰비도 불확실하겠네요.
แต่เราอาจจะไม่ได้รับเงินมาจากคำขอนี่หากเราปิดบันทึกนะ
공식 경력에도 기록 안 될 거고.
และก็จะไม่นับรวมในอาชีพทางการของเราด้วย
뭐, 협회도 협회 나름대로 신중해야 하다 보니까.
อย่างที่เป็นอยู่นั่นแหละ ทางสมาคมพยายามระมัดระวังเรื่องนี้อยู่
그리고 정확한 정보도 없는 곳에 제 발로 들어간다고요?
เราจะเดินเข้าไปในที่ที่เราไม่รู้อะไรเลยจริงๆเหรอ
녀석 말로는 이번 일을 잘 처리해주면 도시전설급 의뢰에 해당하는 보수를 지급할 수 있도록 힘써준다나 봐.
เธอสัญญาว่าจะเห็นว่าเราได้รับ เธอสัญญาว่าจะให้เราได้รับรางวัลเป็นค่าตอบแทนที่เทียบได้กับคำขอของ Class Urban Legend ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะ
음,
음,
아, 역시 그만두는 게 좋으려나?
เออแน่นอนว่ามันเป็นความคิดที่แย่จริงๆ พวกนายไม่คิดอย่างนั้นใช่ไหม
하죠?
เออไปทำกันเถอะ
어쩔 수 없네. 불확실하긴 해도 돈이 될 수 있다면야. 요즘에는 일도 뜸하고.
คิดว่าเราไม่มีทางเลือกนะ มันอาจจะยังไม่แน่ใจเกินไป แต่เราก็ต้องการเงินนะ แล้วก็ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ยุ่งด้วย
다들 고마워. 해오던 것처럼 한번 해보자.
ขอบคุณทุกๆคนนะ เราจะผ่านไปได้เหมือนเคยนั่นแหละ โอ้โหซันผู้ใจดี
츠바이? 하나?
สเวฮานะ
해결사협회를 말하는 거야. 사무소를 차린다고 만사 해결은 아니거든.
พวกเขากำลังพูดถึงสมาคม Fixer อยู่นะ ไม่ใช่แค่การทำออฟฟิศขึ้นมา แล้วก็จะกลายเป็นธุรกิจของ Fixer ได้เลยนะ
도시에는 12개의 해결사협회가 존재하는데 각각 다른 업무를 맡고 있어.
มีสมาคมผู้ให้บริการทั้งหมด 12 แห่งทั่วเมือง โดยแต่ละแห่งมีหน้าที่ดูแลงานประเภทต่างๆ
각 분야에 맞는 의뢰와 사건들이 협회로 우르르 몰려들지.
กรณีและคำขอทั้งหมดจะเรียงตามประเภทและส่งไปที่หนึ่งของสมาคมเหล่านี้นะ
사무소의 일은 협회에서 관리한다는 거네?
สมาคมจัดการสำนักงานและมอบหมายงานให้กับพวกเขา เข้าใจละ
맞아. 협회가 여러 사무소에 공문을 돌리거나 협회 직속 해결사들이 처리하기도 해.
ทัวร์ต้ม บางครั้งสมาคมอาจจะส่งเอกสารไปยังสำนักงานหลายแห่งพร้อมกัน หรือให้ผู้ช่วยแก้ไขโดยตรงเลยนะ
그리고 그 중에서 하나 협회가 해결사 총괄협회야. 해결사의 등급을 매기고 사무소 허가도 해줘.
และในหมู่พวกนั้น Hana Association อยู่ในการควบคุมโดยรวมของ Fixer ทั้งหมด พวกเขาเป็นคนจัดลำดับให้กับ Fixer และอนุญาตสำนักงานหรือสิ่งอื่นๆนะ
그럼 사무소도 등급이 있어?
สำนักงานมีลำดับด้วยเหรอ
그렇지. 협회에서 주는 의뢰에도 등급이 있고.
โดยพื้นฐานแล้วคำขอที่ส่งโดยสมาคมก็จะถูกจัดลำดับเหมือนกัน
정말 등급 매기는 걸 좋아하네.
พวกเขานี่ชอบจัดลำดับสิ่งต่างๆจริงๆเลยใช่ไหม
알기 쉽잖아.
มันก็ง่ายกว่าที่จะรู้ไว้แบบนั้น
어떤 것을?
รู้อะไรเหรอ
내가 어떤 가치의 사람인지 말이야.
ก็แบบคุณค่าของคนอะไรประมาณนี้
누가 도시에서 나라는 사람의 가치가 이 정도다 라고 당당하게 말할 수 있겠어?
ลองคิดดูซิว่าใครในเมืองนี้ถึงจะอ้างว่านี่คือคุณค่าของฉันกับความมั่นใจนั้นได้ล่ะ
자기 일 챙기기도 바쁜 세상에서 누가 서로의 가치에 대해 느긋하게 이야기를 하고 앉아있겠냐고.
ทุกคนต่างยุ่งกับการทำธุรกิจของตัวเอง ไม่มีใครอยากนั่งคุยกันอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับคุณค่าของกันและกันหรอกนะ
하지만 등급이나 소속을 서로 알게 된 순간 여러 말은 필요 없어지거든. 내가 저 사람보다 위인지 아래인지 너무나도 쉽게 알 수 있잖아.
การรู้เกรดและความเกี่ยวข้องของกันและกันสามารถบันทึกคำได้มากมายเลยล่ะ เธอสามารถบอกได้ว่าเธออยู่สูงหรือต่ำกว่าคนที่เธอกำลังพูดอยู่ด้วยทันทีเลย
알아가는 것도 생각하는 것도 그만둔 것 같아.
ฟังดูเหมือนคนหยุดพยายามที่จะเรียนรู้หรือคิดเกี่ยวกับมันบางจุดยังไงอย่างนั้นแหละ
네가 밖에 나가서 도시 생활 좀 해보면 그런 말 못할걸?
พนันได้เลยว่าเธอจะไม่พูดเหมือนเดิมเมื่อเธอได้สัมผัสกับชีวิตในเมืองสักหน่อย
얼마나 많은 사람들이랑 부대끼면서 살아야 하는데.
เธอต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากมายไม่ว่าเธอจะต้องการหรือไม่
그저 사람들은 도시 속에서 살아가기 적합한 방법들을 찾아낸 것뿐이야.
ผู้คนต่างมองหาวิธีการปรับตัวเข้ากับเมืองและนี่เป็นเพียงหนึ่งในนั้น
우리가 이런 일까지 맡을 정도로 궁하긴 하구나.
ถือว่าเราหมดหวังแล้วจริงๆ คิดว่าเราจะได้งานแบบนี้หรือ
최근에는 이런 일조차 들어오지 않았어. 궁시렁대지 마.
เลิกบ่นซะ เราควรดีใจด้วยซ้ำที่มีงานทำ
나도 알아. 꼭 그렇게 지적질해야 직성이 풀리지.
ฉันรู้นะ ต้องชี้ชัดอยู่แล้วจริงไหม
자자, 그렇게들 열내지 마라.
เอาละเอาละใจเย็นๆลงหน่อยพวกนาย
너희들은 사이가 좋은 건지 나쁜 건지.
ฉันบอกไม่ได้เลยฮะว่าพวกนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันหรือว่าจะเป็นศัตรูกันแน่เนี่ย
뭐라고요? 이런 얼빠진 녀석이랑 엮지 말아줄래요?
ขออนุญาตนะ ได้โปรดอย่าเอาฉันไปเกี่ยวกับไอ้คนโง่ๆแบบนี้ได้ไหม
저도 극구 사양합니다.
ฉันเองก็ไม่ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน
그래, 그래. 이번 일이 끝나면 줄리네 식당에서 거하게 먹자. 내가 사도록 할게.
จ้าจ้า เสร็จแล้วไปทานอาหารที่ร้านของจูลี่กันเถอะ แท็บของฉันอยู่แถวนั้นแหละ
네.
ได้
환영합니다, 손님. 사이가 좋으시네요.
สวัสดีแขกที่รัก ดูเหมือนว่าพวกคุณจะสนิทกันดีหรืออื่นๆนะ
넌 누구지?
เธอเป็นใครอ่ะ
준비해.
เตรียมตัวให้พร้อมซะ
그렇게 경계하실 필요 없답니다. 아직 위험할 건 없으니까요.
ไม่จำเป็นต้องระแวงขนาดนั้นหรอก การทดสอบของคุณยังไม่เริ่มต้นขึ้น
전 도서관의 관장이자 사서인 엔젤라입니다.
ฉันแองเจล่า เป็นผู้ดูแลและบรรณารักษ์สูงสุดของที่นี่นะ
안녕하세요. 전 가로등 사무소의 산이라고 합니다.
สวัสดีครับ ผมซันจาก Street Light Office
이곳에 초대장을 받고 왔습니다만 한 가지 물어보고 싶은 것이 있습니다.
เราถูกเชิญมาที่นี่ มีบางอย่างที่ผมอยากจะถามเกี่ยวกับมันน่ะ
무엇이죠?
คืออะไรเหรอ
이 초대장은 직접 받지 않고 전달받은 것인데도 괜찮은 겁니까?
ถ้าผมได้รับคำเชิญนี้จากบุคคลอื่น โดยที่ไม่ใช่จากคุณโดยตรง เราจะยังมีสิทธิ์อยู่ไหม
네. 결국 초대장은 손님에게 도달했고 그 초대장을 본인의 의지로 사용했을 뿐이라면 전혀 문제 없습니다.
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะยังไงคำเชิญก็ไปถึงคุณอยู่ดีแขกที่รัก และคุณก็เซ็นชื่อด้วยเจตจำนงของตัวคุณเอง ทุกอย่างทำงานได้อย่างที่ตั้งใจไว้
그렇군 요.
เข้าใจละ
부디 당신의 책을 찾으실 수 있기를.
ขอให้คุณเจอหนังสือของคุณในที่แห่งนี้นะ
뭐야? 생각보다 얌전한 사람이었네.
ฮึมเธอ เธอดูเป็นคนที่ดีกว่าที่คิดฮะ
넌 저게 사람처럼 보였어?
นั่นดูเหมือนมนุษย์สำหรับนายหรือเปล่า
사람처럼 생겼지만 인간은 아닌 것 같아 보였는데.
ฉันหมายถึงเธอมีรูปร่างเหมือนคน แต่มีบางอย่างเกี่ยวกับเธอที่รู้สึกว่าไม่ถูกต้องอะ
뭐라고 말로 표현할 수는 없지만 말이야.
คือมันเป็นความรู้สึกที่บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อะ
아마 기계일 거야.
เธอเป็นหุ่นยนต์
요즘에도 저 정도로 사람과 유사한 기계를 볼 수 있다니.
ไม่คิดว่าจะได้เห็นเครื่องจักรที่เหมือนมนุษย์ขนาดนี้นะเนี่ย
우리는 우리대로 할 일을 하자.
มาโฟกัสกับงานก่อนเถอะ
다시 한번 말하지만 조금이라도 위험하다 싶으면 바로 빠지는 거야.
แล้วก็ฉันขอเตือนอีกครั้ง ถอยออกมาทันทีที่รู้สึกว่าตกอยู่ในอันตราย <laughs> จะถอยพ้นเหรอ ไม่ทันหรอกนะไอ้หนู พี่จะเก็บให้เรียบเลยจ้ะ โอ้ สู้ตรงๆเลยฮะ ซานมาลูลูเอาของใครไปสู้ดี โรแลนด์แล้วกัน โรลันโด ไม่น่าเลย ทำไมคนดีๆต้องมาตายในที่นี้ด้วยวะ มา Gather Intel 216 Gather Intel เหมือนกัน อันนี้ ฟันหลบๆ เพิ่มเลือด2 ก็แค่ ใส่ก่อนก็ได้ แล้วก็อันนี้โดนลุม2เลยก็ กันอันนี้ กันได้ ฟัน มากัน ไม่ได้วะ งัดหน้า แล้วก็กัน สวย โอ้ชิต non stop assault ท่าแรงอยู่นะเนี่ย ติด2เบิร์น ได้เอนดูเพิ่มหนึ่งด้วย อันนี้กัน ไป กัน ไม่อยู่ โอ้ย โดน3เบิร์นอีก ให้ตายสิ ไหน ใครเลือดน้อยบ้าง โรแลนด์เลือดน้อยกว่า ใส่ให้โรแลนด์การติดเบิร์นด้วยเผื่อมันโดนอีก ไอ้ซันนี่ก็เล็งแต่กูจังเลย โอ้โห เบอร์รัวๆเลยเว้ย Stagger Damage ใส่ ชิปหายละ เอาอันนี้ไปตัดก่อนได้ไหม อยากตัดอันเนี้ยก่อนเอาไปตัด ก่อน ส่วนนี้3อันเลยเหรอโดนเจ็บแน่ แต่คือไม่มีการ์ดกันเหลือแล้วอ่ะ เอาไงดีวะ เราโอกาสแพ้สูงอ่ะเอาไปเล่นกับไอ้นี่ดีกว่า ต้องยอมให้โรแลนด์มันเจ็บไปยังไงเราก็มีไอ้อันนั้นอยู่ ติด burn อีก ฟันไม่เข้าฟัน ลืมเลยว่ามันลดแค่ damage ปกติมันไม่ลดนะฮะ ชิมหายแล้วเลย Stagger แล้ว damn boy โอ้โห กูแตก ฟื้น2เลือด เอาสักคนให้มัน Stagger ก่อนเว้ย ทนไว้ไอ้ฟาร์มทนไว้ กันได้สวย Stagger เล่นให้ตายสักคนก่อนไหม เอาให้มันตายสักคนก่อน ไดส์เลเวล เอาให้มันตายสักคนก่อนนะ หรือโคเบอรี่4ไปถ้าฆ่าได้อย่างนั้นก็เพิ่มเลือดวะ แล้วก็เอานี้ไปดึงหันมา มา Stagger ไป ลบ ใช่เรา Stagger ด้วย ตายสวย โรแลนด์เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดไหมเพิ่มเลือด 10% ก็ยังดีที่ยังเพิ่ม Rampage ใส่เลยเอาให้ตาย กระบองไฟ งัดให้ตาย สวย เฮ้ย มา อันนี้ก็ คนสุดท้ายแล้วงัดไปเลย แปะ แปะ ตาย อู้ อีสิหนู พูดได้การ์ดมา Emotion Level ได้มาอันเดียวเองอ่ะ น่าต้องได้กลับมาฟาร์มยาวแล้วเนี่ย
<laughs> 저 녀석들도 아직 초짜구만.
พวกเขายังเป็นมือใหม่อยู่นะ
해결사인데 서로 저렇게 끈적한 유대를 갖고 있다니.
มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยที่ Fixer จะมาสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกันและกันเนี่ย
그래도 이걸로 한 단계 더 성장하겠지만 말이야.
ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับพวกเขานะ
넌 익숙하다는 듯 말하네.
นายพูดเหมือนนายเคยชินกับพวกนี้ยังไงอย่างนั้นแหละ
나야. 저런 단계는 이미 여러 번 지나왔지.
โอ้ ฉันเติบโตผ่านช่วงนั้นไปแล้ว และบางช่วงก็มากขึ้นด้วย
서로 유대를 맺는 게 마냥 나쁜 건 아닌데 위험 부담이 너무 커.
การสร้างพันธะไม่ได้ การสร้างสายสัมพันธ์มันไม่ได้เลวร้าย แต่มันมีความเสี่ยงมากเกินไปที่เกี่ยวข้องกับมัน
끊어낼 땐 끊어낼 줄 알아야 진짜 백이지.
Fixer ที่แท้จริงจะรู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่ควรตัดสิ่งต่างๆออกไป
상대의 상실에 상처받지 않을 정도의 거리?
หมายถึงรักษาระยะห่างให้พอจะได้ไม่รู้สึกเจ็บปวดจากการสูญเสียของพวกเขาใช่ไหม
무엇보다 죽음을 받아들일 각오도 없는 녀석들이 누군가의 목숨을 빼앗는 일을 하는 것 자체가 모순이기도 하고.
ใช่ มันเป็นเรื่องน่าขันที่คนที่ไม่ได้เตรียมใจที่จะเผชิญหน้ากับความตายกำลังสมัครงานที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าตั้งแต่แรก